ฮัลโหลสวัสดีครับโอ้โหวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับนี่อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวเรามาเจอตัวอะไรนี่เนี่ยเป็นตัวหมูตัวแรกก่อนเลยนะครับเนี่ยโอ้โห อันนี้หมูอุดอุดหมูตือป้อยไก่หรือเปล่าว้าวดูสิ นี่นะครับแย่งกินโอ้โหมันทะเลาะกันด้วยเห็นไหมเจ้าหมูสองตัวเนี่ย นี่นะครับหมูตัวนี้ถือกล้วยด้วยนะครับกล้วยสองลูกเลยนะครับโอ้โหน่าจะหิวน่าดูเลยนะเนี่ย ดูซิว่ามีถ่านหรือเปล่าเดี๋ยวลองเปิดซิ โอ้ยลองเปิดแล้วนะครับ ลองเปิดแล้วนะครับไม่ได้ครับโอ้โหไม่มีครับต่อไปนะครับนี่หอยทากครับ นี่ครับโอ้โห หอยทากนะครับ เอ้ยดูดิเท่อะ นี่มีหนวดด้วยหอยทากนี่เป็นไง อ่านะครับเดี๋ยวลองเปิดดูมันจะมีไฟเท่หรือเปล่า ว้าวดูสิหูไฟที่หมุนเป็นรูปโลกนะครับอย่างกับไฟเทคเลยนะเนี่ย โอ้โหดูสิโหมันจะหนีบแล้วนะครับปูเสฉวนหรือว่าหอยทากกันเนี่ย นี่ครับดูสิโอ้โห ปื้ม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 ว้าวดูไฟแวบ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 อย่างเท่เลยเห็นไหม อ่าครับแล้วตัวต่อไป จะเป็นตัวนี่ม้าโพนี่นะครับโอ้โห นี่มันจะพร้อมโบยบินแล้วนะเนี่ยม้าโพนี่สีชมพูนะครับ นี่ค่อยเดินต้องเลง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 ว้าว
Horse.
ค่อยเดินครับโอ้โหนี่ไงม้าเป็นฝูงเลยเห็นไหมครับ ตัวต่อไปเลยนะครับ นี่ ดูขาเลยครับพร้อมวิ่งพร้อมวิ่งโอ้ยังไม่ไปโพนี่ยังอยากโชว์ต่อนะครับ นี่ตึ้งดึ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 งเอ้ยแต่เดินไม่มีแรงเลยเห็นไหม นี่นะครับ อ่าแล้วตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรดีนี่น่าจะเป็น แรดหรือเปล่าดูสิว้าว แรดตัวนี้นะครับสีชมพูโหดูสิบุ้ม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 ว้าว
Rhino.
โอ้ นี่นะครับแรดโอ้จะไปขวิดช้างแล้วเห็นไหมเนี่ย <laughs> นี่ขวิดช้างแล้ว ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอะไรนี่เป็นช้างมาแล้วกันครับนี่ elephant นะครับสีเขียว นี่นะครับเรามาเปิดดูจะเป็นยังไงโอ้ยวิ่งได้เหมือนกันนะครับนี่นี่ครับช้างตัวใหญ่มากเห็นไหม
Elephant.
นี่อยู่ในป่าลึกนะครับเนี่ยไปดูช้างมานะครับต่อไปจะเป็นตัวอะไรเอ่ย นี่ต่อไปจะเป็นตัวอะไรดีนะ นี่จะเป็นเจ้าสุนัขนี่สุนัขใส่หมวกพร้อมมีปืนอยู่ข้างหลังด้วยเห็นไหมครับ โอ้โหนี่หมาลายจุดหรือเปล่า นี่เป็นพันธุ์อะไรเนี่ย เป็นยังไงนะครับเพื่อนๆดูพันธุ์อะไรแล้วเปิดดูสิโหวิ่งแล้วตุ้งนิ่ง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 โอ้โห ยังไงโคตรเท่เลยหมาตัวนี้ โอ้โหดูสิ อ่าแล้วตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรดีครับนี่นี่ก็เป็นช้างเหมือนกันแต่ว่าช้างถือลูกบอลนะครับตัวนี้ นี่นะครับเดี๋ยวเราเปิดไปปุ๊บมันก็จะวิ่งกิ้งได้นะครับ นี่ เอาละครับจะเปิดกิ้งได้หรือยังนี่ไปลุยโอ้โหดูมันเดินดุ้ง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  โอ้โห นี่นะครับช้างกิ้งได้ ไปนะครับนี่จะเป็นลิงนะครับนี่ monkey monkey โอ้ monkey ตัวนี้โคตรเท่เลยเห็นไหมดูเสื้อมีหมวกด้วย ดูเปิดนะครับว่ามันจะเล่นยังไงนี่ดูสิขุนไฟแวบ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 ด้วยนะครับ นี่โยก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 ไม่อูไม่โยกเอ้าเฮ้ยมันไม่โยกเนี่ย เฮ้ยมันไม่โยกไม่โยก เฮ้ยมันไม่โยกเนี่ย มีแต่ไฟแวบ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 โหลิงตัวนี้น่าจะไม่มีแรงนะเนี่ย อ่าไม่มีแรงชัวร์เลยเจ้าจ๋อ อ่าต่อไปนะครับเรามาเจออะไรต่อเนี่ยนี่ กบอบอบฟอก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  กบอบอบโอ้โห กบตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้เอาไปปิ้งกินได้ไหมเนี่ย ไหนลองดูซิมันจะกระโดดยังไงโอ้โหดูสิต้องเนงต้องลงต้องลุงต้องลุงอุ้ยมันกระโดดไม่สูงเลยนะเนี่ยน่าจะติดพุงหรือเปล่ากบตัวนี้ ดึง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 โอ้โห ดึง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 นี่ <laughs> ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอะไรเอ่ย นี่นะครับจะเป็น chicken ไก่นะครับเอกเอกเอกโอ้โหร้องเอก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 เลยนะเนี่ย นี่นะครับไก่ถือโลกถือลูกบอลเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเปิดดูเลยครับ ว่าไก่จะเป็นยังไง ว้าวเออนี่เปิดแล้วไก่พร้อมวิ่งแล้วตุ้ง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 โอ้โห ไก่เข็นบอลเลยครับเพื่อนๆเท่มากเลยเห็นไหมเนี่ย สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โหเป็นไงครับเนี่ย ไก่ตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวอะไรเอ่ยติ๊กตอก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 โอ้โหเจ้ายีราฟคอยาวนั่นเอง นี่ดูสิ เจ้ายีราฟคอยาวพร้อมหรือยังเอาโยกโยกโยกโอ้โหสะบัดหัวอย่างแรงเลยเจ้ายีราฟคอยาวบุ้ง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 ว้าย ดูสิเป็นไงโอ้โหโยกแล้วโยกอีกโยกแล้วโยกอีกโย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 กโอ้โหเจ้ายีราฟ โยกหัวหมุนเลยเห็นไหมเนี่ยอ่าต่อไปตัวไหนจะโยกต่อดีอ่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนี่จับกระต่ายมาโยกต่อดีกว่า อ้าวพร้อมหรือยังอ่ะพร้อมแล้วมา let's go ลุยโอ้โหกระต่ายใส่ตัวเลยครับ rabbit เป็นไงครับ นี่ดึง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  อ๋อกระต่ายโยกซ้ายกระต่ายโยกขวาครับนี่เป็นไงครับโอ้เอวดีเหลือเกินนะครับ กระต่ายตัวนี้นะครับ โอ้โหเป็นไงดึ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 งอ่าปิดดีกว่า แล้วไปตัวต่อไปนี่แมวเหมียวพร้อมโยกแล้วนะครับ นี่พร้อมหรือยังนี่ดูโอ้โหดูเจ้าเหมียวก็โยกเป็นเหมือนเขานะเนี่ยดูสิเพื่อนๆโอ้โหเป็นไง โยกนี่เท่มากเลยแมวตัวนี้ผูกโบด้วยเป็นไงครับ นี่ซ้ายขวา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  ดูสิโอ้โหไม่ไม่อยากไปอยากไปอยากเต้นอยู่อยากเต้นอยู่ นี่โหเป็นไงจับตั้งต่ออ่ะโอเคได้ต่อเวลาให้โอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย